จ้า
เดี๋ยวท่านขอจบ
รับน้ำอะไรคะ
ท้ายตรงนี้นะครับว่า
โอเคจ้า
ธรรมะของพระเจ้า ไม่มีแค่ไหนเลยที่สอน
ฮะ อ๋อเอาน้ำเก๊กฮวยก่อนเนาะ
ธรรมะที่เราได้นำมาประพฤติปฏิบัติเป็นแค่หยิบมือใบไม้ในกำมือ
รอกาแฟ สวัสดีค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับใบไม้ที่อยู่ในป่าของเขา
วันนี้ลงทานน้ำดื่มนะคะ Sunan's Journey กับ The Gang จ้า
เพราะฉะนั้นผมจึงอัศจรรย์ว่าทำไม
สวัสดีค่ะ คนเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ
ที่นี่นะ ที่นี่เหรอ
ใช่ ก็เป็นลูกศิษย์วัดเนวาดาไง
เอาเหรอ
อ่าฮะ
โอ้โห ขึ้นเวทีนี้ คนนี้เก่งมาก
Hi, what are you doing?
ครับพี่น้องที่เคารพครับชุดต่อไปเป็นการแสดงชุด
ค่ะ แต่น่ารักมากเลย
ที่สี่
ดื่มน้ำอะไรดีจ้าพี่
ชุดนี้ ถ้าหากว่าเราได้ติดตาม
กาแฟเย็นโอเคจ้ะ Kenneth, what are you doing today?
I want to go.
ไคเน็ตมาทำบุญเหรอลูก
ได้ค่ะ
อ๋อไคเน็ตมาทำบุญเหรอคะ
ใช่
อ๋อไคเน็ตทานอะไรยังคะ ไคเน็ต
ทำไม
Yes.
Thank you so much คุณแซมคุณ
Yes.
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ทอดกฐินสามัคคีที่วัดเนวาดา ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะคะ อันนี้สาวสวยช่วยทำน้ำดื่มมา น้องดีมจ้ะ น้องครีมน้องครีม
มี การ แปรรูป
อันนี้ร้าน จะเป็นข้าวแกง น้ำดื่มจ้า น้ำดื่ม Can you tell what's your name, please?
พี่น้องจะตอบฉลาดไหมครับเนี่ย
อนุชกา
Anuska Anuska มาทำบุญเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้า
แต่หนูก็ ชื่อหนูไข่มุก แต่ว่า
ไข่มุก
ชื่อหนูที่อเมริกาเป็นอนุชกา
คุณลิลลี่บอกว่ากระเทยไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
อนุสกาไข่มุก
ใช่
ค่ะ ไปเอาน้ำนะ
เดี๋ยวจะได้ชมการแสดงของลิลลี่แล้วทุกคนจะตะลึง
เดี๋ยวตามป้ามานะ จ้า
ทุกคนจะขนแขน stand up วงเล็บขนลุก
น้ำค่ะ น้ำค่ะ น้ำคนสวยค่ะ
รากเหง้าของหมู่คนอยู่ที่การมีวัฒนธรรมที่ดีงามรากเหง้าของเวรกรรมอยู่ที่เจตนา
แกงแกงแกงคนสวยจ้า นั่น นั่น นางรำฝั่งนี้เด็ดกว่านั่น ฮิว จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ น้ำมาอยู่ฝั่งคุณเด้อ มีน้ำเก๊กฮวย มีหลายน้ำจ้ะ จ้ะ
ใครอยากจะรำ ขอเชิญนะ ใครอยากจะออกอีสานลำเพลินร่วมกับคณะนางรำเชิญได้นะ
สวัสดีค่ะ มาด้วยกันนะคะ
เป็นนางรำทุกงานเลย
ค่ะ เป็นอาสาสมัครค่ะ
จ้ะ
ใครบอกว่าใครก็
วันเพ็ญเดือน 12
ออกจากงานไม่ได้ นอนชั่วโมงเดียวรีบมา
มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
มาเลย มาเลย น้องใบวานรอด้วย มาเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อ
จ้า จ้า จ้า
กลัวรถหาย โอ๊ย มาจะเช้า มาจะเช้า มาจอดพร้อมกัน ไลฟ์สดหรือเปล่า อ๋อ ขอโทษที มาเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อ เอาบุญมาฝากทุกท่านทั่วโลกนะคะ ที่วัดเนวาดาธรรมาราม ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา วันนี้มีบุญกฐิน เป็นวัดสุดท้ายแล้ว เดือนนี้เดือนหน้าไม่มีแล้วนะคะ วันนี้วันเดียว อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านทั่วโลกค่ะ เย้ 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 ทั่วโลกเลยนะ มาว่ากันนะ
ระวังด้วยนะครับ เพราะว่า
คนสวย คนสวย คนสวยมาแล้ว
คนสวยย่านล่ม
วันนี้เราแห่กฐินสนุกกันมากเลยเนาะ
จ้า
วัดเนวาดา ลาสเวกัสจ้า สหรัฐอเมริกา อันนี้วัดสุดท้ายของงานแล้วเนาะ ใช่ สีผมกับสีชุดแมทช์กันเลยจ้า
ทรมานในการ
ว้าว หนุกหนาน หนุกหนาน อิ่มบุญสุขใจ วันนี้พวกเราทำโรงทานน้ำดื่มจ้า
ไปราดหน้า ราดหน้า ใครอยากได้บุญเยอะครับ บาตรใบใหญ่ ผู้หญิงก็ได้ ใครก็ดี โอ้โห นี่ถ้าผู้หญิงคนไหนอุ้มบาตรเร็วหน่อย
ไม่เอาค่ะ หนาวอะจ้ะ
ถือว่าได้บุญเยอะ
ว่าจะไปเดินหาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางแหละ แต่เดี๋ยวรอลอดช่องก่อน ยังไม่มา
สองคนก็ได้ โอ้ พี่พร โอ้โห สาธุ
Jasmine, you remember me, baby? No. You not remember me? Oh, sorry. She cannot remember me. You remember me?
ที่ตัดผมให้ใส่หมวก
ชาวอเมริกัน